เอ้ย วันนี้สอบใช่ไหมฟาเตอร์ชาย ใช่ ฉันไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยอะฟาเตอร์ ไม่รู้ด้วยลูก ทุกคนทราบหรือยังว่าวันนี้จะสอบ ทราบแล้วค่ะ คุณครู อ่านหนังสือมากันแล้วใช่ไหม เออเออค่ะ มาเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะ ฟาเตอร์ชาย มาค่ะ Rarity มาค่ะ โอเค มาครบนะ ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะมาแนะนำครูสอบ ครูคุมสอบนะคะ เป็นครูใหม่เพิ่งเข้ามาวันแรก สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูพิงกี้ วันนี้ครูจะมาคุมสอบห้องป สามทับหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูอ่ะอย่าดื้อกับคุณครูพิงกี้เขาล่ะนักเรียนงั้นครูไปแล้วนะชุบครูไวโอเลตอาจจะบอกแล้วนะคะว่ากติกาการสอบว่าอะไร ยังไม่ได้บอกเลยค่ะงั้นคุณจะบอกอีกทีนะ ห้ามลอกกัน ระหว่างที่ยังสอบไม่เสร็จ ห้ามคุย แล้วเวลาสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้หมอบลงไปกับโต๊ะค่ะ ได้ค่ะ คุณครู งั้นเดี๋ยวครูจะแจกใบสอบนะ จึ๊กจึ๊กนี่จ้ะ ทำเลย เฮ้ย ข้อนี้ฉันรู้ ฉันรู้ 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 ทำไมลาลิตี้มัน ไอ้ทำไมฟาเตอร์ชัยมันรู้ทุกอย่างเลยเนี่ย มันก็สอบได้ที่หนึ่งทุกปีไม่เห็นแปลกเลยเนาะถึงข้อสิบสี่แล้ว อุ้ยยากเอาไงดีเนาะข้อสิบสี่โคตรยากเลยอะเรลิตี้ไม่รู้แน่นอนเรลิตี้ไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมาที่เราสอบได้ที่หนึ่งเพราะว่าเราน่ะมีหนังสือเฉลยข้อสอบแต่ทำไมข้อนี้มันไม่มีนะอะไรเนี่ยเฮ้ยงั้นเอางี้ฉันฉันแกล้งแบบว่าฉันกำลังจะไปกินน้ำแล้วก็คอยรอฟัตเตอร์ชายโอเค เริ่มเลยงั้นฉันเดาเอาดีกว่าแรลิตี้คงคิดว่าฉันถูกแล้วแหละฉันเดาเป็นขอไข่แล้วกันจึ๊ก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  จือเฮ้ยมันตอบขอไข่นี่ ครูคะขออนุญาตไปดื่มน้ำค่ะ จ้าเร็วๆนะสอบเดี๋ยวไม่เสร็จ เฮ้ย เย้ได้คำตอบแล้ว ชื่อขอไข่ขอไข่ขอไข่ ติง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  ติดติดนักเรียนครูจะเก็บผลสอบแล้วนะ ค่ะ จึ๊กจึ๊กเคงั้นพรุ่งนี้มาฟังผลสอบกันนะ ค่ะคุณครู หลังจาก ที่ถึงวันพรุ่งนี้และมาโรงเรียนกันแต่เช้า ตริงติง อ้าวนักเรียนมากันแต่เช้าเลยนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะประกาศผลสอบนะ ฟัตเตอร์ชายคะ ฟัตเตอร์ชายคะ ครูพิงกี้บอก ครูพิงกี้ตรวจผลสอบแล้วว่าหนูก็ผิดอยู่นะผิดตั้งสิบสี่ข้อตั้งแต่ข้อที่สิบสี่ถึงข้อ ห้าสิบแปด โอ้โหทำไมหนูผิดเยอะจัง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะส่วน Rarity ยิ่งกว่าฟัตเตอร์ชัยนะตั้งแต่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า ถึงข้อ ถึงข้อแปดสิบเจ็ดนุ่นมีตั้งมีร้อยข้อทำไมผิดเยอะ ก็ไม่แปลกนี่คะมันมีต้องร้อยข้อแล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยเพราะเมื่อวานหนูไปช้อปปิ้งมาก็เลยไม่ไม่ได้อ่านนี่ค่ะห่วงสวยนักนะเรา ระวังเถอะจะสอบตกทั้งปีเราจะซ้ำชั้นอยู่ ค่ะค่ะค่ะคุณครู อะ ฉันผิดข้อสิบสี่ โอ้ไม่ยายฟาเตอร์ชายเธอทำให้ฉันผิดอะไรฉันยังไม่ได้บอกเธอเลย ก็ฉันเธอบอกฉันเธอบอกฉันเธอตอบคอไข่อะเฮ้อทำให้ฉันตอบตามรู้ไหมฉันแก่ไม่กินน้ำแล้วฉันก็ มาดูข้อสอบเธอนิเธอนิสัยไม่ดีเธอทำให้ฉันผิดยายฟาเตอร์ชาย จบบริบูรณ์